สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาตำเส้นเล็กเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย พริกจ้า พริกแห้ง พริกสด บักนาว มะเขือเทศ บักกอก ผักที่เราจะใส่ตำเส้นเล็กก็มีผักชีใบเลื่อยจ้า ถั่วฝักยาว หมูยอจ้า แล้วก็เส้นเล็กจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาร้า ชูรส น้ำปลา น้ำมะขามเปียกจ้า เสร็จแล้วก็เอาผักชีใบเลื่อยจ้า มาหั่นไว้ เพื่อว่าจะใส่กับตำเส้นเล็กเราจ้า จะได้มีกลิ่นหอม เสร็จแล้วเอาพักไว้ก่อนจ้า เอาถั่วฝักยาวมาหั่นไว้ หั่นถั่วเสร็จแล้วก็เอาใส่จานพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาหมูยอจ้า มาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำจ้า ก็หั่นให้เบิดเลยจ้า หมูยอสามชิ้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอากระทะตั้งไฟ ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำก็จะบ่ใส่หลายเกินไปจ้า รอให้น้ำร้อนก่อน เสร็จแล้วก็เอาเส้นเล็กลงไปลวกจ้า ลวกเส้นเล็ก เราก็จะลวกให้เส้นสุกใสพอดีจ้า ลวกเส้นเล็ก เราก็จะคอยคนให้เส้นกระจาย บ่ให้เส้นเกาะกันเป็นก้อนจ้า เราลวกเส้นเล็ก เส้นเล็กเราก็สุกใสขึ้นมาแล้วจ้า ประมาณนี้ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ตักขึ้น ใส่กระชอน เอาไปล้างผ่านน้ำ บ่ให้เส้นเกาะกันเป็นก้อนจ้า แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาหมูยอมาลวกต่อจ้า ลวกให้สุกจ้า ลวกหมูยอก็ลวกบ่โดนดอกจ้า เพราะว่าหมูยอก็สุกอยู่แล้ว แต่เราก็จะต้มให้น้ำลวกหมูยอเดือดก่อนจ้า ต้มจนกว่าว่าให้น้ำเดือดขึ้นมาจ้า น้ำที่ลวกหมูยอก็เดือดแล้วจ้า คนหมูยอไปมา ก็ได้แล้วจ้า ลวกหมูยอก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ตักขึ้นใส่กระชอน ตักขึ้นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ให้เย็นจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตำเส้นเล็กกันเลยจ้า เอาพริกสดพริกแห้งใส่ลงไป ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า เผ็ดมากเผ็ดน้อย เพิ่มรสได้ เสร็จแล้วก็ตำ ตำเราก็จะบ่ตำให้ละเอียดมากเกินไปจ้า เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน ตำพริกเราจะตำละเอียดประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป เสร็จแล้วก็ตำให้กระเทียมเข้ากันกับพริกจ้า ตำพริกกระเทียมละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ตำจนกว่าว่าให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเข้ากันกับพริกกับกระเทียมจ้า น้ำตาลมะพร้าวก็ละลายแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาใส่มะเขือเทศจ้า เอามะเขือเทศปาดใส่ ใส่มะเขือเทศห้าลูกจ้า มะเขือเทศใส่หลายๆเลย ใส่มะเขือเทศเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่บักกอกจ้า บักกอกใส่หนึ่งลูกจ้า ใส่ทั้งเม็ดลงไปพร้อมจ้า เสร็จแล้วก็ใส่บักนาว ปาดบักนาวใส่เป็นชิ้นเลยจ้า บักนาวใส่เป็นชิ้นไปหนึ่งลูกจ้า อีกหนึ่งลูก ยายก็จะบีบน้ำบักนาวใส่ลงไปจ้า ปรุงรสชาติตำเส้นเล็ก เราก็จะปรุงรสชาติให้เข้มข้นไว้จ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า ใส่ชูรสจ้า ใส่น้ำมะขามเปียกจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้า เสร็จแล้วก็ตำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า เราก็ตำส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า ว่ารสชาติพอดีบ่ รสชาติขาดเปรี้ยวไปนิดนึงจ้า เพิ่มน้ำมะขามเปียกลงไปอีกจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากัน ปรุงรสชาติได้แล้ว เสร็จแล้วก็ใส่เส้นเล็กที่เราพักไว้ใส่ลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ตำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า เราจะค่อยๆตำจ้า เส้นเล็กเราจะได้บ่เละ เสร็จแล้วก็ใส่หมูยอลงไปจ้า ตามด้วยถั่วฝักยาว แล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้า เสร็จแล้วก็ตำยั่วคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นทัพพีมาคนเอาจ้า เดี๋ยวเส้นจะเละ หมูยอจะเละ คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ตำเส้นเล็กเราก็กลิ่นหอมขึ้นมาเลยจ้า หอมกลิ่นน้ำปลาร้า หอมกลิ่นบักกอก หอมกลิ่นบักนาว ตำเส้นเล็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาเทใส่จานกินกันเลยจ้า ครกใหญ่ๆ เลย ตำเส้นเล็กก็เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายอีกเมนูหนึ่งจ้า รสชาติของตำเส้นเล็ก เฮาก็จะปรุงให้รสชาติเข้มข้น รสจัดจ้าน เพราะว่าเฮาต้องใส่เส้นเล็กลงไป เส้นเล็กก็จะไปดูดน้ำที่เฮาปรุงตำเส้นเล็กจ้า เฮาต้องปรุงให้รสชาติเข้มข้นไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า ว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ ตำเส้นเล็กเฮา รสชาติของตำเส้นเล็ก รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม แซ่บนัวน้ำปลาร้า หอมกลิ่นมะกอก เส้นเล็กก็เหนียวนุ่มพอดี แซ่บจ้า ตำเส้นเล็กใส่หมูยอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำเส้นเล็กใส่หมูยอ จะกินเป็นกับข้าว หรือจะกินเป็นของกินเล่นก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม